สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ อี พี นี้นะครับทุกคนก็จะเป็นการฉาบปูนนะครับผมพอก่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อเราก่อทิ้งไว้ประมาณ สามวันนะครับ ให้ผนังปูนมันแห้งสนิทนะครับ ทุกคนเพื่อป้องกันการแตกร้าวนะครับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิมาสาธิตขั้นตอนการฉาบปูนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ทุกคนอันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่นะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเอาเศษหินเศษปูนทรายออกให้หมดนะครับ แล้วก็สกัดปูนที่เป็นส่วนเกินที่หล่นออกมาที่เป็นอุปสรรคต่อการฉาบของเราเนาะก็ฉีดน้ำตั้งแต่เช้านะทุกคนฉีดน้ำพ่นไว้นะเราก่อนเราจะฉาบนะครับ เราก็ต้องมาฉีดน้ำอีกรอบนึงนะครับ ทุกคนมาครับไปรับตอนไปไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกนะครับ วัตถุดิบของเราก็ต้องมีปูนนะครับ ปูนฉาบนะครับ ปูนฉาบก็ต้องเป็นปูนสำหรับฉาบนะครับ อาจจะเป็นเสือพัดหรืออย่างไรนะครับสำหรับฉาบโดยเฉพาะนะครับ ไม่เราไม่นิยมใช้ปูนก่อมาฉาบนะครับ ทุกคนบางช่างเพิ่นก็ว่าฉาบรวมกันได้แต่ชัดได้นะครับ แต่ว่าความละเอียดของชิ้นงานมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่นิยมเอาปูนโครงสร้างมาฉาบเพราะมันฉาบอะไรมันแห้งไวนะครับ มาเข้าไปเบิ่งเรื่องปูนแบบไหนนะครับสองนะครับทรายนะทุกคนทรายนะครับทรายนี่ก็ต้องเป็นทรายละเอียดนะทุกคนทรายละเอียดนะครับ เราจะใช้ทรายที่ตักมาจากลานเลยบ่ได้นะครับ ไม่เหมือนการก่อและการเทโครงสร้างนะครับ แบบนั้นเราสามารถใช้ทรายแบบนั้นได้เราต้องมาทำการร่อนนะครับ ทุกคนเอาร่อนทรายก่อนนะครับ เพื่อก้อนใหญ่ๆมันจะได้แยกออกไปนะครับ เราจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันสิบ่ละเอียดผนังมันต้องการความละเอียดสูงนะครับเราก็สิไปร่อนทรายไปร่อนทรายก่อนพี่น้องอันดับแรกมาเบิ่งวิธีการร่อนทรายนี่นะครับผมทรายที่เราซื้อมานะครับ ทุกคนแต่ว่ามันในการฉาบมันใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนเนาะเราก็ต้องมาทำการร่อนนะครับ หลักการร่อนนะทุกคนเราก็เอาน้ำนะครับ การร่อนมีสองแบบนะทุกคน ถ้าเป็นทรายมันไม่เปียกน้ำนะครับเราก็ร่อนแห้งนะอยู่แต่ว่ามันก็จะมันจะไงนะครับไงคืออย่างนะครับไงก็คือมันมีฝุ่นอุดตลบอบอวนนะครับทุกคนเราก็เลยมาร่อนน้ำนะครับนี่ครับเอาน้ำเสร็จเกือบเต็มกระมังนะครับ ทุกคน แล้วก็เราจะเอาแยงนะครับอย่างนี้นะครับนี่นะครับทุกคนเอาแยงนะครับแยงมาร่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวนะผมตั้งไว้ก่อนครับ อันนี้นะครับทุกคนก็คือทรายที่ เฮาได้ฮอนเรียบร้อยนะครับทุกคน มันพูดก็คือเศษที่เฮาฮอนออกนะครับทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นทรายหยาบนะครับมีเม็ดใหญ่ๆครับ อันนี้จะเป็นทรายละเอียดนะครับ ที่เฮาฮอนออกมา เฮาก็จะนำไปผสมกับ ปูนฉาบของเรานะครับทุกคนไปอัตราส่วนเท่าไหร่มาติดตามกันนะครับ พี่น้องก่อนที่เราจะขึ้นปูนนะครับเราก็ มารดน้ำอีกรอบนะทุกคน เพื่อที่ไม่ให้ปูนมันแห้งไวเกินไปนะครับ เปียก พดซ้ำใดไว้ที่ พดจนกว่าน้ำสิไหลลงจากอิฐบ่ให้มันค้างนะครับ เพราะว่าอิฐมันเป็นกว่าอิฐมันจะอิ่มน้ำนะครับอิ่มตัว นะน้ำดับละ คนก่อนที่เราจะฉาบปูนนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์เนาะทุกคนเนาะอุปกรณ์ของเราเบิ่งไมค์ก็สิบ่ อุปกรณ์ของเรานะครับ ทุกคนมันก็สิมี กระบะปูนนะครับอันดับแรกกระบะปูนสำหรับผสมปูน ทรายทรายที่เราไปร่อนมานะครับผมทรายละเอียดนะครับ แล้วก็ปูนทุกคน ปูนฉาบ สูตรพิเศษนะครับตายังก็ได้แต่ว่าผมใช้ของตาเสือนะครับทุกคนเพราะว่าผมใช้มายาวนานนะครับมัน ฉาบเรียบดีนะครับผมฉาบพิเศษเสียบเรียบ สามนะครับ นี่นะครับเกรียงนะครับเขาเป็นมาอย่างบุญกระบะถือปูนนะครับทุกคน กระบะถือปูนนะครับ เกียงนะครับที่เป็นเกียงไม้ หรือเกียงพลาสติกก็ได้นะครับแต่ว่าผมถนัดเกียงไม้เพราะว่าตัวนี้มันใช้มามามาหลายรอบแล้วมันทำให้มันใช้ดีนะทุกคนยิ่งบางกว่านี้ยิ่งใช้ดี ฟองน้ำสำหรับปั่น ปูนลงฟองมาสุดท้ายนะครับ แปรง แปรงซิดน้ำพี่น้องแปรงซิดน้ำ เพราะว่างานปูนมันต้องรอน้ำมันตลอดนะครับเวลาเขาปั่นนะครับทุกคนขาดไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าสำคัญเติบอยู่ ถุงมือนะครับถุงมือทุกคนสั่นมือสอดนะครับถ้ามาใส่ถุงมือ ต้องมีถุงมือ เกียงกอก็อาจจะบ่บันไดนะครับแต่ว่าเฮาสลับไว้ ไว้ขึ้นหลังสั่นมานะครับอันเกียงกอนะครับ โอ้ลืม ลืม ลืมอ่า เกียงยาวนะครับนี่นะครับทุกคนมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าเอิ้นว่าสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมปาดปูนสำคัญนะครับทุกคน งานฉาบต้องมีสามเหลี่ยมปาดปูนนะครับสียาวส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสำคัญนะครับ นี่ครับ สำคัญมากนะครับ เพราะเขาต้องปาดปูนให้หน้ามันเรียบนะครับให้ได้เสมอกันนะครับบ่ให้เป็นรูปรูปนะครับเป็นรูปเลยเนาะ ทรายที่เขาร่อนละเอียดนะครับ ใช้จำนวน อ่าสิบคู่ถังทุกคนสิบคู่ถังอันนี้ ต่อปูนหนึ่งลูกนะครับ มาครับเอามาผสมกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวแรกปูนใส่นะครับ นี่นะครับผม ปูนฉาบที่ดีมันต้องประมาณนี้นะครับ เห็นบ่ มันสีลื่นนะครับ ลื่นไหลนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ทรายหลายมันสีแดงนะครับทุกคนมันสีเห็นทรายได้ชัดเจนเลยครับ อันนี้มันถือว่าปูนโอเคนะครับ มันสีขาวเข้มข้นนะครับ แบบนี้ไม่มีร่อนนะครับ ยึดเกาะแน่นครับ หลักการฉาบปูนนะครับ ทุกคนเราก็สิฉาบจาก บนนะครับ ลงล่างนะครับ ทุกคนจากซ้ายนะครับ มุมซ้าย ไปขวานะครับ อันนี้คือความถนัดของผมนะครับเข้ากับซีเวียนไปที่จุดนะครับ จากซ้ายไปขวา จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะครับ มาครับมาเริ่มกันเลยครับ มาครับมากับมาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องอู้หอนพี่น้องมีแต่หลังคานะครับผม มาครับ หลักการนะครับ ทุกคน เข้ากับที่มีเกียงอยู่สองอันนะครับ อันนี้คือกระบะถือปูนนะทุกคนกระบะถือปูนประโยชน์คือ ใช้รองการปูนโต๊ะนะครับ เวลาที่สามก็กรับอย่างนี้นะครับ อันนี้เกียงเนาะทุกคนเกียงรองก็คือในการฉาบนะครับ ทุกคน ถ้าสำหรับท่านที่เคยใส่แล้วก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าน้องใหม่เพิ่นบ่เคยใส่ เพิ่นก็สิบ่เข้าใจนะครับเฮาก็อธิบายก่อน อ๋อเดี๋ยวนะพี่น้อง หลักการเฮ็ดนะครับ เฮาก็สิเอาจากมุมสุดนะพี่น้อง การดึงก็สิลากเข้าไปจังซี่นะครับโอ้ยบ่เห็น โอ้ย นี่ นี่เด้อพี่น้อง ดึงแล้วห้องแล้วก็ลากไปจังซี่นะครับนะ ใส่ ใส่ปลายเกียงทุกคนไปเพื่อเคลียร์ปูนเข้ากับบ้าปูนนี่สินะครับ นี่นะครับ นี่ครับ การขึ้นปูนนะครับ ทุกคนเขาจะขึ้นสองรอบนะครับจะขึ้นขึ้นหลายนะครับเราแรกขึ้นให้ให้เต็มหน้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ให้เต็มก่อนรอปูนแห้งนะครับ ทุกคนแล้วค่อยเรามาปาดปูนให้ได้ระดับเราก็มาเติมปูนเต็มนะครับ อันนี้คือเทคนิคการขึ้นปูน บางคนจะขึ้นสามรอบก็ได้ครับ แต่ว่ามันเสียเวลานะครับ ขึ้นสองรอบก็สิได้เลยนะครับ ระหว่างที่เรารอปูนเซ็ตโตนะครับ ทุกคนผมก็ได้ขึ้นผนังกำแพงฝั่งนั้นทิ้งไว้นะครับ ทุกคน เพราะว่าเขาเฮ็ดตัวนี้เซ็ตตัวนั้นก็สิพอดีขึ้นปูนใหม่นะครับเข้ากับวางแผนเวลาไปจังซี่นะครับพี่น้อง บัดนี้สิรู้ยังไงเนาะพี่น้องเนาะว่าอัน เขาจะขึ้นปูนซ้ำใดตอนไหนนะครับทุกคนเอ้า นี่นะครับทุกคนหลักการนะครับเขาก็กดนะครับทุกคน นี่ครับถ้ากดแล้วมันโบลงแล้วครับมันเริ่มเป็นห้อยน้อยๆหนึ่งแสดงว่าพอดีขึ้นนะครับทุกคน นี่ครับนี่ครับกดแล้วมันเป็นห้อยน้อยๆเขาก็ขึ้นเลยนะครับ อย่าให้มันแข็งจนแห้งจนขาวนะครับทุกคนเพราะมันสิบ่จับกันนะครับชั้นแรกกับชั้นสองสิบ่จับกันนะครับชั้นสามมันจะขึ้นปูนเต็มแล้วก็ ปั่นนะครับทุกคนไปขึ้นปูนชั้นสองกันเลยนะครับ พูดนะครับ